สารคดีโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคเหนือ ตอน บึงปลาเน่า ที่ศรีภิรมย์ พรหมพิราม ระบบนิเวศวิทยา สิ่งแวดล้อมบริเวณบึงปลาเน่า ตำบลศรีภิรมย์ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก กับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต หมู่บ้านที่มีความร่มเย็น สภาพพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ตามตำนานกล่าวไว้ว่า องค์สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านเสด็จประพาสทางชลมารค ผ่านมาทางบริเวณนี้ และได้ประทับพักแรม เห็นสภาพอากาศมีความร่มรื่น ร่มเย็น ทรงมีความประทับใจ จึงขนานนามแห่งนี้ว่า ตำบลศรีภิรมย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เนื่องด้วยในบึงเต็มไปด้วยน้ำที่ใสสะอาด มีปลาอยู่อาศัยจำนวนมาก อีกทั้งในบึงยังเต็มไปด้วยดอกบัว ทั้งดอกตูม ดอกบาน หรือจะเป็นฝักก็มีมาก ในช่วงหน้าน้ำก็จะใสสะอาด ใช้อาบหรือใช้ดื่มกินได้ เวลาเย็นๆ ชาวบ้านมักจะพาลูกหลานไปว่ายน้ำ อาบน้ำ ในช่วงหน้าแล้ง น้ำก็ไม่ได้แห้งหมด ยังมีฝูงปลาจำนวนมากอาศัยจำนวนมาก จนปลาจำนวนหนึ่งว่ายไปติดสวะหรือเศษหญ้าตายเอง ชาวบ้านนำมาทำอาหารไม่ทัน ทำให้เหม็นเน่าไปทั้งบึง จึงตั้งชื่อบึงนี้ว่า บึงปลาเน่า ยุคบุกเบิกและก่อตั้งหมู่บ้าน
ที่มาสอบถามเรื่อง พอดีในโครงการเนี่ยเขาจะเท้าความไปตั้งแต่อดีตนะฮะอยากให้ลุง เล่าความในอดีตกับบึงปลาเน่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม ก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะไอ้บึงเนี่ยมันเป็นบึงขนาดใหญ่ ชื่อว่าบึงปลาเน่าเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาฤดูน้ำเนี่ยปลามันเยอะแต่พอหมดฤดูน้ำหลากปุ๊บปลามันลงไม่ได้ มันติดหญ้า ติดหญ้าติดพวกต้นผือต้นกกอะไรสารพัดนานาชนิดนั่นแหละระบบนิเวศมันหนาแน่น หนาแน่นปลาลงไม่ได้มันก็ตกค้างตาย มันก็ตายมันก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนั่นแหละเขาจึงเรียกว่าบึงปลาเน่าเพราะว่าเดือน4เดือน5เนี่ยน้ำไม่แห้ง แรกเลยเนี่ยมันจะเป็นที่ผมยังพอทันก็คือมันเป็นบึงขนาดใหญ่อะนะมีป่าระบบนิเวศหนาแน่นมากต้นกระทุ่มต้น
เออที่พอทันนะมันท่วมหมด นั่นแหละ
ไอ้เนี่ยต้นทอนเนี่ยมันเต็มบึงไปหมดเลยนะ
ก็ มัน
เต็มบึงไปหมดเลย
ช่วงนั้นมันทำนากันไม่ได้อะ
มันทำนาไม่ได้
ได้แต่หาปลาแล้วก็เอาไปแลก
ได้แต่หาปลา
ไปแลกข้าว
ข้าว
แลกข้าวแลกอะไร
เขา
สมัยนั้นนะ
อย่างเงี้ย
มันสมัยนู้น
สมัยนั้นนะคือหมายความว่ามันไม่มีอะไรละนอกจากหาปลาเนี่ยเอาไปแลกข้าวเขาเอาไปแลกที่แถว
นายาง
ไอ้นี่แถวนายางแถวนาอินแถวอะไรน้ำปาดน้ำลอกแสงขันเนี่ย
นาอินนี่ เออนั่นแหละแสนขันนั่นแหละ
เอาปลาใส่เกวียนไปแลกกันแถวนั้นเพื่อเอาข้าวมากิน นะฮะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นมาโดยตลอด จนแล้วสภาพการมันเริ่มเปลี่ยน ว่าบึงมันเริ่มตื้น บึงมันเริ่มตื้นคราวนี้ ไอ้ปลามันก็ยังพอมีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ อาชีพของชาวบ้านในยุคนั้นยุคกลางๆเนี่ยเนาะ
เออก็หาปลา
มันก็หาปลากับบัว บัวหลวงเรานี่แหละเก็บเม็ดบัวขายซึ่งไปขายที่อุตรดิตถ์ หลังจากนั้นมามันไม่ได้ขายแต่เมล็ดแล้ว ขายเกสร
ขายเกสรขาย
ขายเมล็ดอ่อนขายเมล็ดแก่ขึ้นรถไฟไปหาบขึ้นรถไฟ
วันเวลาผ่านไป ช่วงเวลาสำคัญที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองผ่านสงครามแล้วก็ยังต้องฟื้นฟูและพัฒนาสาธารณูปโภค หากมีคำกล่าวที่ว่า สงครามเกิดขึ้นที่ไหน ความเสียหายนั้นก็จะตามมามหาศาล แม้ไม่ได้เกิดในพื้นที่ แต่ผลกระทบก็เป็นผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ซึ่งในยุคนั้นเกิดโจรชุกชุมในหมู่บ้าน ความเสียหายตามมามากมาย ซึ่งกว่าจะผ่านพ้นไปได้ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง จนเกิดการฟื้นฟูในภายหลัง ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง การฟื้นฟูและยุคพัฒนาสาธารณูปโภค
เมื่อ12 ปีที่แล้วเนี่ยนะ ก็ ชาวบ้านทำกินไม่ได้ ก็เลยตอนนั้นผมเป็นอบต.อยู่สมัยแรกกันนะ ก็เลยไปเจาะที่ของหางบึงเนี่ยเจาะฝายของหางบึงเนี่ยให้มันมีประตูน้ำเพื่อระบายน้ำออกไปสู่ทุ่งสาร พอเจาะ2ประตูปั๊บน้ำระบายไปได้แล้ว ไอ้ทางบนเนี่ยมันก็ไม่ท่วมละชาวบ้านก็ไปทำกิน หนักๆเข้าก็มีการขุดลอกคลองเรื่อยเพื่อให้ระบายน้ำคล่องขึ้นอะไรขึ้น น้ำมันก็ขังบึงน้อยละคราวนี้ขังบึงน้อยละ12 ปีเตียนหมดเลย ต้นไม้สักต้นก็ไม่มีบัวสักต้นก็ไม่มีให้เห็นอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็กลายเป็นป่าข้าว พอกลายเป็นป่าข้าวปุ๊บเนี่ย ก็เลยต้องมาทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยไอ้คนรักถิ่นเกิดเนี่ยนะ ไอ้คนรักถิ่นเกิดเนี่ยก็ทำขึ้นมา
ไอ้ที่ว่าน้ำที่มันเหือดลงไปนี่คือเป็นการชาวบ้านลงไปจับจองหรือว่า
คือจับจองทำกินหัวไร่ปลายนาของใครของมันแต่ซึ่งทางการเขาไม่ออกโฉนดให้ ทางภาครัฐเขาไม่ออกโฉนดให้ส่วนเขาออกให้ก็คือทางบนที่เขาออกให้ได้ ออกโฉนดนี่เขาใช้ได้แค่ 2525สิ้นสุดแค่นี้นอกจาก 2525 ไปแล้วเขาไม่ให้ ที่ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยหมายความว่ามันแค่ครึ่งเดียวของบึงปลาเน่า นะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งนึงนี่แค่นี้ว่าไอ้ครึ่งโซนนู้นเข้าไปเนี่ยทางเนี้ยเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่า คนนะไม่ใช่คนที่หมู่8โดยตรงเป็นคนที่มาจากหลากหลายซึ่งมันเป็นการเคลียร์พื้นที่ได้ยากมาก ยากมากมันเสี่ยงฮะเสี่ยงต่อการถูกโดนทำร้าย แต่ก็ได้ข่าวมาแล้วว่าต้องเป็นไฟบังคับแล้ว ไอ้บึงที่ยังเหลืออยู่อีกประมาณสัก ตก400ไร่แล้วฮะบึงทั้งหมดมัน850ไร่850ไร่ ในแผนเดิมนะฮะพอมาแผนที่2เนี่ยมันเหลืออยู่700ไร่เต็ม700ไร่เต็มที่ทำณปัจจุบันนี่คือหมดไปแล้ว300มัน285ไร่ มันก็ยังเหลืออีกประมาณ300กว่าไร่
ด้านนู้นยังเป็นสภาพคงสภาพเดิมอยู่หรือว่า
ไม่คงแล้วฮะป่าข้าวทั้งนั้นแหละเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดติดกันนั่นแหละติดต่อกันนั่นแหละ
ไม่มีแล้ว
นะฮะ
คือหญ้ามันหนาไงสมัยนั้นหญ้ามันหนามันก็ทับถมกันปีต่อปีมันก็เลย
หญ้ามันหนา หนามาก
ตื้น
ตื้นไปเลย
บึงมันตื้น
บึงตื้นตื้นมาก
เขาก็เลยทำนากันได้หมด
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของบึงปลาเน่า ชาวบ้านต่างถิ่นก็ต่างมาพึ่งพาอาศัย มีวิธีการถนอมอาหาร เก็บรักษาปลาที่จับมาได้จำนวนมาก ทำให้ปลาลดลงอย่างรวดเร็ว บ้านบึงปลาเน่า หรือภายหลังเรียกว่าบ้านบึง มีความเปลี่ยนแปลงในการทำมาหากิน มีผู้บุกรุกที่ดิน เพื่อทำการเกษตรมากขึ้น มีการใช้สารเคมีทางการเกษตร มีการปล่อยของเสียลงบึง เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดที่สุด คือความสุขของชาวบ้านลดลง เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยขึ้น ในเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากร ยุคการรุกล้ำของระบบทุนนิยม พุทธศักราช 2540 ถึงปัจจุบัน
จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อสยามปะคุโนเจ้าอาวาสวัดบ้านบึงบอกไว้ว่าปัจจุบันรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนในระดับรากหญ้าดังนั้นผู้คนในชุมชนชนบทให้ความสนใจเสริมรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวทำให้ปัจจุบันบริเวณรอบบึงปลาเน่ามีผู้บุกรุกที่ดินเพื่อทำการเกษตรมากขึ้นโดยมีการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เพื่อเร่งผลผลิตมีการกักตุนน้ำในฤดูแล้งและมีการปล่อยน้ำเสียสู่บึงทำให้เกิดการแตกแยกของคนในชุมชนจนกระทั่งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นบางครั้ง นอกจากนี้ยังมีปัญหาสภาพดินเสื่อมโทรม การขาดแคลนน้ำสำหรับใช้ในการเกษตร รวมทั้งพื้นที่สำหรับเรียนรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของชุมชนก็ลดลง นกและสัตว์อื่น ๆ ที่อาศัยอยู่บริเวณบึงก็ลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว และสภาพแวดล้อมบริเวณบึงก็เปลี่ยนแปลงไป อาจจะเรียกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงของบึงปลาเน่าในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างยิ่งยวด บทสรุปของการทำวิจัยครั้งนี้ เราพบว่าทุกครั้งที่สังคมบ้านบึงเปลี่ยนแปลงไป อุปนิสัยและการดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ชาวบ้านบึงมีกิจกรรมพื้นฐานในชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับอาชีพเกษตรกรรม และการประมง ซึ่งนับตั้งแต่บึงมีความเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวบ้านก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ ความสุขของชาวบ้านที่ขาดความสามัคคี และทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากขึ้น ทีมวิจัยจึงเล็งเห็นความสำคัญของการวิจัยครั้งนี้ จึงได้รวบรวมข้อมูลที่ได้รับจากการวิจัยมาประยุกต์จัดกิจกรรมที่เป็นการคืนความสามัคคีแก่หมู่บ้าน อันจะเป็นกิจกรรมที่จะได้ดำเนินการต่อไป
แล้วถ้าอย่างที่ลุงทำที่เอาเยาวชนเข้ามาลงมาทำเนี่ย
อ๋อ
มีแนวโน้มที่จะเข้ามาต่อยอดหรือมาส่งเสริมไหม
อ๋อมาฮะเดี๋ยววันพ่อแห่งชาติเนี่ย วันพ่อแห่งชาติเนี่ยต้องลงแล้วเยาวชนทั้งหมด100 กว่าคนเนี่ย ต้องลงมาทำกิจกรรมต่อในหมู่บ้านครับ มาต่อในหมู่บ้านอย่างเช่นการปลูกต้นไม้มาทำพิธีเฉลิมพระเกียรติวันที่5มหาราชด้วย อย่างเงี้ยฮะ แล้วเราไม่ใช่ว่าจะทิ้งแค่นี้นะยังจับเด็กเล็กๆในหมู่บ้านอีกตอนเนี้ย เอามาเป็นเยาวชน อาสาธรรม หมายความว่าเริ่มกันตั้งแต่ป.1 ป.2 เลยเนี่ย เพื่อให้มันยั่งยืนไปเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น นะฮะต้องเอากันอย่างนั้นแล้วก็จะมีพระพิธีกรมาอบรมเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอะไรอย่างนี้
ปัญหาในยุคนี้ก็เกิดขึ้นเกิดจากความขัดแย้ง แข่งแย่งทรัพยากรที่ใช้เป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูก เกษตรกรรม หรือปศุสัตว์ ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เป็นสมบัติสาธารณะที่ไม่ใช่เพียงแต่ตักตวงใช้อย่างเดียว แต่ชุมชนต้องช่วยกันรักษาและรู้จักใช้ให้เกิดคุณค่ามากที่สุด
ก็การคาดหวังในอนาคตเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะทุกอย่างมันต้องกลับมาเหมือนเดิม ระบบนิเวศต้องกลับคืนมาเหมือนเดิม เพื่อหนึ่งเด็กรุ่นหลังจะได้เอาไปเป็นที่เรียนรู้ศึกษาว่าบึงปลาเน่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสภาพเดิมเขายังไงนะปัจจุบันนี้ก็อย่างนั้นแล้วช่วงหนึ่งอะไรมันหายไปเราจะต้องบันทึกของเราไว้ทั้งหมด ประเภทต้นไม้อย่างผมเรียนไปเมื่อกี้เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่คนรุ่นหลังไม่รู้จักเลย แม้แต่ไม้เต็งก็ยังไม่รู้จักมะตูมกาต้นซ่านก็ยังไม่มีใครรู้จักเลย
ต้นซ่านนี่มันก็ไม่รู้จักแล้ว หายไปแล้ว
ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยแล้ววันพ่อแห่งชาติเนี่ยผมจะเอาต้นไม้มาปลูกแล้วก็จะเชิญหน่วยงานทางรัฐทั้งหมดลงมาปลูกว่าใครปลูกต้นอะไรไว้เมื่อปีพ.ศ.ไหนชื่ออะไรแล้วเราก็จะอนุรักษ์ดูแลต่อโดยเราตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการไว้แล้วเพื่อดูแลในบึงโดยตรง แล้วเราก็จะขอขึ้นจดนิติบุคคลเลย เพื่อให้ผลประโยชน์เนี่ยเป็นของ ชาวบ้านจริงๆเป็นของชุมชนจริงๆ ให้ควบคุมดูแลกันได้ นะบริหารกันเองดูแลกันเองแล้วเมื่อเขามีของเขาให้ดูแลเนี่ยเขาต้องรักของเขาที่มีอยู่เขาจะไม่กลับไปทำลายเหมือนก่อนละ เพราะณปัจจุบันนี้เขาเข้าใจกันแล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้น อะไรมันเกิดขึ้นในชุมชน ต้องซื้อกันทั้งหมดแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแลกเปลี่ยนกันได้ คุณมีผักฉันมีปลา แลกเปลี่ยนกันกินแต่เดี๋ยวนี้ ผักฉันก็ต้องซื้อปลาฉันก็ต้องซื้อ แล้วความสัมพันธ์ในหมู่บ้านมันไม่มีการเห็นแก่ตัวมันเกิดขึ้น จะต้องดึงตรงนี้เข้ามาเป็นศูนย์รวมใจทั้งหมดของคนบ้านบึง เราจึงมีทั้งเด็กเล็กมีทั้งเครือข่ายพระสงฆ์มีทั้งเยาวชนอาสามีทั้งผู้นำชุมชน เข้ามาร่วมกันทำงานตรงนี้เพื่อให้มันบรรลุผลเป็นประโยชน์ยั่งยืน
สมบัติสาธารณะคือ ทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสงวนไว้เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ในสมัยอดีต นิยามของคำว่าสาธารณะ คือทุกคนเป็นเจ้าของรวมกัน แต่ในทุกวันนี้ นิยามนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้คำคำนี้มีความหมายว่าไม่มีเจ้าของ การนิยามที่ผิดและไม่ชัดเจน จึงทำให้ไม่มีใครดูแลสาธารณสมบัติ หนำซ้ำยังทำลาย ใช้อย่างไม่ถูกต้องอีกด้วย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสมบัติของส่วนรวม ไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่ง การจัดการที่ผ่านมายังไม่ดีนัก ทำให้คนที่มีอำนาจกว่า ช่วงชิงเอาสมบัติสาธารณะไปเป็นสมบัติส่วนตัว ใช้และบริโภคกันอย่างไม่บันยะบันยัง ในที่สุดก่อให้เกิดปัญหาด้านต่างๆตามมา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไข ด้วยการทำความเข้าใจ ให้ชุมชนตระหนักถึงคุณค่า หวงแหนและรักษา เพื่อใช้สมบัติสาธารณะ เป็นของสาธารณะที่ทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของ ดังเดิมเช่นในอดีต ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาดีๆ ในโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคเหนือ โปรดติดตามในโอกาสต่อไป ที่จะได้นำท่านผู้ชมไปศึกษาชุมชนที่จะทำให้ได้ความรู้ในมิติที่แตกต่าง จากพื้นที่บึงปลาเน่าให้ติดตาม